สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับ รายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โดยมาสเตอร์ประมาณ อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือ ความสัมพันธ์ของหน่วยปริมาตรหรือความจุนะครับ นักเรียนคงอยากจะรู้แล้วนะ ว่าความสัมพันธ์ของหน่วยปริมาตรหรือความจุเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ความสัมพันธ์ของหน่วยปริมาตร หนึ่ง หนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร สอง หนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร สาม หนึ่งมิลลิลิตรเท่ากับ หนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร และ สี่ หนึ่งลูกบาศก์เมตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลิตร หลังจากนักเรียนได้รู้จัก ความสัมพันธ์ของหน่วยปริมาตรแล้วนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์ ก็จะ แสดงวิธีทำในแบบฝึกหัด แปดจุดเก้า นะครับ หน้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นักเรียน เอาแบบฝึกหัด แล้วก็เปิดไปที่แบบฝึกหัด แปดจุดเก้า หน้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ คำสั่งก็คือให้แสดงวิธีหาคำตอบนะครับ นักเรียนลองทำตามกับมาสเตอร์ไปนะครับ ข้อที่หนึ่ง น้าหน่อยมีน้ำลำไย ห้าพันสี่ร้อย มิลลิลิตร คิดเป็นกี่ลิตรนะครับ วิธีทำ เนื่องจาก หนึ่งพัน มิลลิลิตร เท่ากับ หนึ่ง ลิตร ดังนั้นน้าหน่อยมีน้ำลำไยเท่าไหร่ครับ ก็เป็น ห้าพันสี่ร้อย หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ เท่ากับ ห้าจุดสี่ ลิตร ข้อนี้ตอบ ห้าจุดสี่ ลิตร นะครับ ข้อที่สองนะครับ ป้าเพนทำน้ำหมักชีวภาพ สิบสอง ลิตร คิดเป็นกี่มิลลิลิตรนะครับ วิธีทำ เนื่องจาก หนึ่ง ลิตร เท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ดังนั้น ป้าเพนทำน้ำหมักชีวภาพ ก็จะได้ว่า สิบสอง คูณ หนึ่งพัน เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิลิตร ข้อนี้ตอบ หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิลิตร นะครับ ข้อที่สามนะครับ แก้วน้ำจุ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร คิดเป็นกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร วิธีทำนะครับ เนื่องจากหนึ่งมิลลิลิตรเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นแก้วน้ำจุก็จะได้เป็นสองร้อยห้าสิบคูณหนึ่งนะครับเท่ากับ สองร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตร ข้อนี้ตอบสองร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ข้อที่สี่นะครับถังน้ำมีความจุ หนึ่งหมื่น ลิตรคิดเป็นกี่ลูกบาศก์เมตรนะครับ วิธีทำ เนื่องจาก หนึ่งพัน ลิตรเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เมตร ดังนั้น ถังน้ำมีความจุ ก็จะได้ว่า หนึ่งหมื่น หาร หนึ่งพัน เท่ากับสิบลูกบาศก์เมตร ข้อนี้ตอบสิบลูกบาศก์เมตรนะครับ ข้อที่ห้านะครับน้ำปลา ศูนย์จุดแปด ลิตรคิดเป็นกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร วิธีทำนะครับ เนื่องจากหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นน้ำปลามีปริมาตร ศูนย์จุดแปด คูณ หนึ่งพัน เท่ากับ แปดร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ข้อนี้ตอบ แปดร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดทั้งห้าข้อที่ครู พานักเรียนทำนะครับ ก็หวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะครับ ทีนี้ พลังงานที่นักเรียนจะต้องทำนะครับ ก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด แปดจุดเก้า หน้า หนึ่งร้อยสิบสอง ข้อ หก ถึงข้อ สิบ นะครับ เหลืออีกห้าข้อเองนะครับ นักเรียนตั้งใจทำนะครับ สำหรับวันนี้ก็เจอกันเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ